สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับนุ้งญ่ามาHaulนะคะ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง Petkit Eversweet หก กันนะคะ เรื่องของเรื่องที่สั่งตัวนี้นะคะ เพราะว่าคือเราอ่ะใช้ของยี่ห้อโมโบริอยู่ เสร็จแล้วเอ่อ ตัวตะไคร่น้ำมันขึ้น คือมันมีหินปูนเกาะแล้วก็ตะไคร่น้ำขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะสำหรับแบบ เหมือนอะไรที่มันโดนน้ำบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็เลยแบบเหมือน panic ก็เลยรีบสั่งตัวใหม่มาทีเนี้ยเราก็เอาน้ำส้มสายชูกับน้ำเปล่าแล้วก็น้ำยาล้างจานนะคะ มาแช่มันก็หายอะไรเงี้ย แต่ว่าก็สั่งไปแล้ว <laughs> ก็สั่งไปแล้วนะจ๊ะ ก็เลยแบบว่าอะ ดูซิว่าอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยคือดูวิธีการทำความสะอาดของเขาอะ มันดูง่ายดี อ่า เห็นไหม โอ้ยเสือไอ้นั่งเฝ้าไม่ห่างเลยค่ะ หนูรู้ใช่ไหมของหนูอะฮะ หนูรู้ใช่ไหม หนูรู้ใช่ไหมแบบมีรักหนูอะ ชื่อ ก็จะเป็นนี่นะคะ ตัวกล่องนะคะ ฉันรักตรงนี้ นางแถมนี่ให้ด้วยดีจังเลย นี่ก็จะเป็นตัวถาดของเขานะคะโอ้ว้าว เป็นอย่างนี้แล้วก็ข้างใต้ก็เป็นแบบนี้ ชอบเปิดขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะก็นี่ ความพิเศษของตัวนี้ก็คือเป็น wireless pump นะคะ ก็คือมันจะแบบ เห็นเขาแกะทำความสะอาดได้ง่ายมากนะคะ ซึ่งตรงนี้แหละที่เราอะ concern สำหรับตัวโมโบริ คือ อุ้ย เธอ โอเค โอเค มันไม่ควรถืออ่ะ คือที่เรา concern สำหรับตัวโมโบริอะโอเค อย่างแรกคือมันไม่ได้ถอด ง่ายขนาดนี้ อันนี้ก็ง่ายไปหรือเปล่าเนี่ย เออ อ๋อ โอเค มันแยกส่วนได้ทุกคน แยกได้หมดเลย นี่นะคะ ก็คือเอาพวกเนี้ยไปล้างได้ง่ายเลย คือเราก็ไม่ชัวร์ในการล้างของเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่า เออ งั้นก็เอาอันที่เราแบบมั่นใจ ไปเลยแล้วกันว่าแบบมันไม่ได้มีช่องไม่ได้อะไรเยอะ มันถอดล้างออกได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะกันแบบ นึกออกใช่ไหมเวลาแบบของมันอยู่ในน้ำตลอดอ่ะ มันก็degrade ไปแบบตามธรรมชาติของเขาอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เป็นวัสดุพลาสติก เอ บี เอส นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นแบบเกรดที่ดีเลย แล้วก็เป็น stainless stainless steel สามศูนย์สี่ นะคะ ด้านข้างก็จะนี่ บอกไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นยังไง นะคะ แล้วก็ เขาอะอีกอันนึงที่ดีก็คือว่าเราสามารถยกเนี่ยทั้งอันน่ะ น่าจะยกไปล้างได้เลยมั้งนะ ต้อง search Petkit แบบวิธีทำความสะอาดเขาจะมีบอกเรา อย่าถามฉัน ฉันก็เพิ่งได้รับวันนี้ ฉันก็เพิ่งเนี่ยเพิ่งได้แกะกล่อง เออ แต่ว่าจุดที่ดีคือเขาบอกว่าเขาแยกตัวไฟกับตัวเอ่อน้ำออกจากกันนะคะ แล้วไฟก็จะเข้ามันก็จะทำงานปกติ พอเราแบบอยากเอาไปล้างเราก็แค่ยกตัวเนี้ยไป พวกไฟไม่ได้อยู่ในนี้แล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ดูปลอดภัยกว่า เขาไม่ได้ให้ตัวหัวปลั๊กมานะ แต่ว่าเราก็มี แล้วก็อันเนี้ยสามารถที่จะแบบ ควบคุมผ่านแอปได้นะคะ คือ Petkit เขาก็จะมีแอปของเขาใช่ไหม เราก็แบบใช้ผ่านแอปเดียวกันเลยอะไรเงี้ย เหมือนว่าจะแบบเปลี่ยน โหมดได้ แล้วก็ใช้ดูฟิลเตอร์ว่าเออควรเปลี่ยนได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ตัวฟิลเตอร์อะถ้าใช้โหมด smart อะจะอยู่ได้ประมาณสองเดือน ส่วนถ้าใช้โหมดแบบธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวในแอปอะมันก็คงจะมีบอกแหละ อย่างหนึ่งที่มันดีก็คือว่ามันมอนิเตอร์ผ่านแอปใช่ไหมแบบต้องการน้ำเพิ่มไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย เราคิดว่ามันน่าจะมีบอกนะ แต่ก็ยังไม่ชัวร์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรีวิวอีกคลิปหนึ่งละกันหลังจากใช้งานนะคะ แต่สำหรับตัวโมโบริอะถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยโมโบริก็คือเหมือนเปลี่ยนฟิลเตอร์มาเติมน้ำไปใช้งานเลยอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้มีตัวมอนิเตอร์อะไรขนาดนั้น ซึ่งมันก็โอเค แล้วแบบรูปทรงมันก็สวย แต่ว่าจากการใช้งานจริงของเรานะ ก็คือ มันมีครั้งหนึ่งที่ซื้อฟิลเตอร์มาแล้วแบบฟิลเตอร์มันใช้งานไม่ได้อะแล้วเราก็ ก็งงว่าแบบทำไมวะอะไรเงี้ย แล้วก็คือ มันก็ร้อยกว่าบาทอะทุกคน มันก็จะเคลมมันก็ยังไงอยู่นึกออกไหมแต่มันก็มีความรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยแล้วถ้าสมมติเราซื้อมากล่องหนึ่งอย่างเงี้ย แล้ว เราไม่มีทางรู้เลยว่า เออ มันจะแบบ ใช้งานได้หรือไม่ได้นึกออกใช่ไหม แล้วก็ แล้วถ้ามันพังไปคือเราก็แค่ต้องทิ้งหรอ อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ไม่ใช่ไง นั่นแหละทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอ่อใช้งานแล้วแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเรามารีวิวอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ โอเควันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ทานได้ลูก ทานได้ค่ะ ค่ะ เมื่อกี้เราไปลอง <laughs> หนูมามีให้ทานน้ำ <laughs> ไม่ได้ให้กัดขอบ เมื่อกี้ไปล้างมานะคะ ก็ล้างง่ายประกอบง่ายนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยวอรี่ว่าแบบเรื่องฟงไฟอะไรเงี้ย เออ ไม่ไม่มี ก็โอเคเลยนะ ลองชิมไหม หนู กัดอะไรตรงนั้นลูกโนโนไม่เอา เขาให้เขาให้กินน้ำอืม หิวน้ำไหมเหรอ อืมตรงนี้ก็จะมีไฟบอก